สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นาก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเมนูแกงคั่วปลาย่างใส่ใบยี่หร่าค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูส่วนผสมแล้วก็ลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มีเห็ดเข็มด้วยค่ะ แล้วก็มีพริกไทยอ่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่เครื่องแกงลงค่ะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะ ส่วนเครื่องแกงพี่นาก็ทำไว้ครั้งละเยอะๆค่ะ แช่เย็นไว้ค่ะ ช่วงโควิดแบบนี้ก็ไม่อยากจะออกนอกบ้านบ่อยค่ะ ก็เลยแบบง่ายๆค่ะ ใส่กะปิค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ผักรอบๆบ้านของเราทั้งนั้นเลยค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ชิมค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เห็ดเข็มลงเลยค่ะ ถ้ามีเห็ดหูหนูก็อร่อยนะคะ กรุบๆอร่อยค่ะ แต่พี่นามีแค่นี้ค่ะ ปลาย่าง พี่นาใช้ปลาหางแข็งย่างนะคะ ถ้าเป็นปลากระเบนย่างยิ่งอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆมีปลาแบบไหนก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เพิ่มความหอมและใบยี่หร่าค่ะ แกงคั่วทีไรก็ต้องใบยี่หร่าค่ะ เป็นอะไรที่คู่กันมากเลยค่ะ หอมไปทั้งบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ และเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันนะคะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงคั่วปลาย่างใส่ใบยี่หร่าของเราค่ะ แค่ข้าวสวยร้อนๆสักจานก็อร่อยแล้วค่ะ ทำเองกินเองอร่อยและก็ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ